คั่วบักพริกพี่น้อง นี่สิตำแจ่ว นึกอยากตำแจ่ว คั่วบักพริก เฮ็ดนิดๆ หน่อยๆ เอาจ้า มันบ่มีแบบว่าเตาถ่านหรือสิเฮ็ดคืออันอยู่บ้านเฮาได้เนาะ เฮาก็ต้องดัดแปลงเอาจ้ะ คั่วพริกใส่นี่แหละจ้ะ เตาแก๊ส เตาแก๊สจะกินตำแจ่ว จ้ำข้าวเหนียวเบะ ใส่น้ำปลาร้านัวๆ เนาะ ขั้นตอนแรกก็คั่วพริกก่อนเนาะ คั่วให้มันเหลืองๆ แหน่จักหน่อย ก็สิมีบักเขือเครือ พริกแดง จินดา แล้วก็กระเทียม หัวหอม แล้วก็พริกหยวกจ้ะ นี่จ้ะ คั่วให้มันเหลืองๆ จ้ะจักหน่อย เดี๋ยวสิมาตำแจ่วกัน เอาไฟอ่อนๆ บ่ต้องเอาไฟแฮงจ้ะ ค่อยๆ คั่วไป ฉบับง่ายๆ จ้ะ ตำครกน้อยๆ บ่ต้องใส่หยังหลาย ตำส่ำกินมื้อสองมื้อเนี่ยจ้ะ อันใดสุกก่อนก็สิเอาขึ้นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง มาตำ มันนี่ได้เครื่องแล้วก็มาตำ กะสิบ่ใส่เครื่องปรุงก็บ่ได้ใส่หยังหลายดอก น้ำปลาแดกกับผงนัวก็พอแล้วพี่น้อง บ่ตำแหลกหลายจ้ะ นี่ก็สิประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้นึกอยากตำแจ่ว เดี๋ยวมื้อรุ่นสิเฮ็ดแจ่วปลาทูจ้า ตำให้มันอีละเอียดแหน่จักหน่อย กล้องเห็นบ่น้อ เห็นอยู่ดอกเนาะจ้ะเนาะ ก็ซิมตามที่เฮามักเนาะ ก็สิใส่ผงนัว แล้วก็น้ำปลาแดก มักจั่งใดก็ใส่ไปเลยจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลายก็ได้ อันนี้น้ำปลาแดก แต่ว่าผู้ใดอยากนัวแหน่จักหน่อยก็ใส่น้ำปลาไปนำได้เด้อจ้ะเด้อ ปรุงตามที่เฮาชอบไปจ้ะ เฮาชอบหม่องใดก็เอาแบบนั้นเด้อจ้ะเด้อ เนี่ยค่ะ นี่ก็สิแล้วแล้ว บ่ยากจ้ะ เฮ็ดง่ายๆ อันนี้ก็สิพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ตักใส่ถ้วย อุ๊ย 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 นี่ค่ะ นี่จ้า นี่พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่ค่ะ เอาแซ่บ แค่นี้ก็แซ่บแล้วพี่น้อง แค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ